สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะมากับน้องเหมียวค่ะ น้องเหมียวน่ารักนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมก่อนค่ะ น้องเหมียว น้องเหมียวตัวนี้ชื่อว่าน้องผักกาดนะคะ น้องผักกาดเป็นแมวตัวผู้ค่ะ หางฟูๆนิดๆน้องน่ารักนะคะ <laughs> ไม่มองกล้องเลย ทักทายท่านผู้ชมหน่อยสิ สวัสดีครับเนี่ย สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่ นะคะ น้องเขาน่ารักค่ะเขาก็ เป็นแมวที่คลอดในบ้านนี่แหละค่ะออกลูกมาตอนนี้เขาก็มีลูกของเขาเองอีก2ตัวนะคะ ตายไป1ตัวค่ะ นะแม่จะดื่มกาแฟ อ๋อนะ ค่ะท่านผู้ชมคะเช้านี้เรามาดื่มกาแฟแล้วก็คุยกันยามเช้านะคะสายไปหน่อยก็ไม่สายมากนะคะประมาณ8โมงเช้า เรามาฟังเสียงนกกันนะคะ มันไส้แมวนะคะน่ารักออก ค่ะ อากาศก็ดีนะคะวันนี้เราจะคุยกันเรื่อยๆแล้วก็จิบกาแฟไปเรื่อยๆนะคะ ดูน้องก็ทำกาแฟหก มนุษย์เรานี่คะเกิดมาเป็นมนุษย์นะโชคดีมากเลยนะคะบางคนเนี่ยเกิดมาถึงก็ร่ำรวยแล้วเกิดมาถึงไม่เคยพบเจอความลำบากยากจนเลยถือว่าเขาเป็นคนที่มีบุญมีวาสนามากที่สุดเลยล่ะค่ะเราต้องยินดีกับคนกลุ่มนั้นคนเหล่านั้นที่อดีตชาติเขานำพาบุญวาสนาติดตัวมานะคะเกิดมาถึงก็ พบสิ่งที่ร่ำรวยมีความสุขมีข้าทาสบริวารคอยรับใช้นะคะส่วนผู้ที่เกิดมาลำบากยากจนเป็นผู้เร่ร่อนนะคะไม่มีแหล่งที่อยู่อาศัยไม่มีที่ จะ <coughs> ซุกหัวนอนต่างๆนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็ให้กำลังใจด้วยกันนะคะอย่าท้อแท้ผู้ที่เร่ร่อนรัฐบาลช่วยเหลือให้ที่อยู่ที่อาศัยคุณก็ต้องรักษาเอาไว้นะคะ ไม่ทราบว่าทางรัฐบาลเขาจะ มีที่ดินจำเพาะเฉพาะที่จะ ปลูกเป็นห้องๆนะคะแล้วก็ให้ เก็บผู้ที่เร่ร่อนเนี่ยไปอยู่นะคะไปอยู่แล้วก็ บริหารจัดการตาม มันสมองหรือ ความสามารถของผู้ที่ ไม่มีที่อยู่ที่กินนะคะ ว่าเขาจะทำงานแบบไหนได้ ในการหาเลี้ยงชีวิตประจำวันนะคะ กาแฟด้วยกันค่ะ ข้างหลังเสียงนกธรรมชาตินะคะ ฟังดูนะคะ เนี่ยคือความสุขค่ะ ฟังเสียงนกดูผีเสื้อนะคะ นี่แหละคือความสุขของมนุษย์ค่ะ ความสุขของคนเราไม่เหมือนกันแน่นอนค่ะ บางคนก็ชอบความสุขเกี่ยวกับสีสันนะคะ สีสัน แบบคลับแบบบาร์แบบโลกีนะคะสุดโต่งในความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่สำหรับเจ้าของคลิปนี่ชอบความสุขที่ธรรมชาติที่สุดเรียบง่ายที่สุดนะคะ ไม่ปั้นแต่งอะไรมากมายนะคะ ยึดถือหลักเรียบง่ายสบายใจอยู่แล้วร่มเย็นเป็นสุขเพื่อนฝูงก็เหมือนกัน ก็คัดเลือกเฉพาะคนที่เข้าใจเราคนไหนไม่เข้าใจเราก็ดีดออกจากกลุ่มเพื่อนไปเลย เพราะว่าฝืนกันไปมันก็รำคาญหนักใจเปล่าๆนะคะ ข้อคิดในวันนี้ก็คือจะคุยเรื่องโรคอิจฉานะคะ โรคอิจฉาเนี่ยร้ายแรงกว่าโรคมะเร็งนะคะ โรคมะเร็งยังพอรักษาได้หายนะคะ โรคมะเร็งถ้าเรารู้ก็ทำการรักษาได้นะคะ มีเงินก็รักษาได้ หรือบางคนลำบากยากจนนะคะถ้าเป็นมะเร็งที่อยู่ในระยะแรกๆเนี่ยก็รักษาได้นะคะ แต่โรคอิจฉานี่รักษาไม่หายนะคะ ทุกศาสนามีโรคอิจฉาเหมือนกันหมดในโลกมนุษย์นี้นะคะ มีโรคอิจฉาทุกๆศาสนาเลยค่ะ อย่ามาตอลัดตอแหลว่า โอ้ยศาสนานั้นไม่มีหรอกคนอิจฉา ศาสนานี้ไม่มีหรอกคนอิจฉา มันมีทุกศาสนาทั่วทั้งมุมโลกทั่วทั้งโลกนั่นแหละค่ะ แล้วแต่ใครจะขัดเกลา อันหนึ่งก็คือโรคอิจฉามาจากกรรมพันธุ์ด้วยนะคะ ถ้าว่าพ่อแม่อิจฉาลูกออกมาก็สอนลูกให้อิจฉาตาร้อน เห็นใครได้ดีกว่าก็จะไปกดเขาให้เขาดูด้อยลง ให้ดูด้อยค่าลง ให้ดูไม่มีคุณค่าของความเป็นมนุษย์ เช่นไปกดหัวเขามั่ง ไปพูดกดเขามั่ง ไปอะไรมั่ง นี่เขาเรียกว่าโรคอิจฉา เห็นใครได้ดีไม่ได้เราจะนอนไม่หลับโรคอิจฉาเนี่ย เพราะฉะนั้นใครที่เป็นโรคอิจฉาแล้วเนี่ยล้านล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ แก้ไม่หายจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายคือวันแห่งความตายนะคะ คือลงหลุมตาย หมดลมหายใจแล้วก็ลงหลุมตาย หมดลมหายใจแล้วก็นอนในโลงตายนะคะ โรคอิจฉาบางคนตายไม่ดีอีกต่างหากเพราะว่ามนุษย์ด้วยกันไม่สามารถทนนิสัยของพวกโรคอิจฉาได้ ก็กำจัดผู้คนที่มีนิสัยอิจฉาด้วยวิธีต่างๆ นานา ก็นั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่าเวรกรรมของพวกที่มีนิสัยอิจฉากาแฟค่ะ จริงๆขึ้นชื่อว่ามนุษย์เนี่ยนะ ถ้าเราพบครูบาอาจารย์ที่ดี ถ้าโชคดีได้พ่อแม่ที่ดีนะคะ เขาก็จะสอนไม่ให้อิจฉาคน ไม่ให้อิจฉาตาร้อน ไม่ให้ไปวุ่นวายกับคนอื่นนะคะ ไม่ให้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น แต่พวกโรคอิจฉาจะสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น เป็นแน่แท้เลย เป็นล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลย เท่าที่เคยพบเคยเจอคนประเภท ขี้อิจฉา บางคนก็อิจฉาในหมู่เพื่อน บางคนก็อิจฉาในดงพี่น้องกันเองนะคะ เพราะว่านั่นแหละค่ะ มันร้ายแรงกว่าโรคมะเร็งนะคะ ร้ายแรงกว่าโรคมะเร็ง คือโรคอิจฉานะคะ เป็นโรคที่น่ารังเกียจมากๆที่สุดค่ะ หยุดพักให้ท่านผู้ชมได้ฟังเสียงนกนะคะ ด้านหลังก็เป็นภูผาค่ะ มุมนี้ก็เป็นมุมหลังบ้านนะคะ ก็ย้ายมุมกล้องไปเรื่อยนะคะ ไม่ได้ตะเกียกตะกายไปสร้างภาพนอกบ้าน จะต้องขับรถเป็น100 กิโล200 กิโล ไปหามุมภาพสวยๆ ไม่ทำค่ะ อย่างนั้นไม่ทำ คนจะฟังมันก็ฟัง คนไม่ฟังมันก็เลื่อนพ้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปสร้างฉากให้มันโอ้โห เลิศประเสริฐศรีจนชนิดที่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนั้นก็คือเรื่องของเขา เรื่องของเราก็คือไม่ทุรนทุรายในการสร้างภาพนะคะ เราออกจากจิตใจออกจากความรู้สึกนะคะ สิ่งที่มอบให้คือความจริงใจให้กับท่านผู้ชมให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ผู้ใดที่มีความจิตละมุนละไมก็สามารถรับรู้ถึงความจริงใจของเจ้าของคลิป ผู้ใดที่หยาบกระด้างนะคะหนากว่าหินผาศิลาแลงก็เขาก็ไม่สามารถจะเข้าใจความรู้สึกของเจ้าของคลิปได้ว่าการสร้างคลิปแต่ละครั้งเพื่อความสุขทางใจของเจ้าของคลิป และสร้างความสุขทางใจและให้กำลังใจกับเพื่อนมนุษย์ที่เขาลำบากที่เขาเป็นทุกข์นะคะ ที่เขากำลังจะอดมื้อกินมื้อที่หยิบยืมเงินเข้ามาไม่มีเงินที่จะคืนเขา อันนั้นเขาก็เกิดความทุกข์นะคะ ส่วนผู้ที่ร่ำรวยแล้วก็ให้รวยไปเถิดรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่อิจฉาตาร้อนบุญใครดีวาสนาใครดีก็นำพาไป ใครที่ว่าตกอับใครที่บุญเก่าไม่ถึงบุญเก่าที่มีแต่ความลำบาก ส่งผลมายังชาตินี้ก็หมั่นทำบุญนะคะ จนก็ทำบุญได้เรี่ยวแรงได้ค่ะ นั่นก็คือมีน้ำจิตน้ำใจจิตอาสาคำว่าจิตอาสาอย่าฉกฉวยโอกาสในคำว่าจิตอาสานะคะบางคนอยากจะสร้างภาพเป็นจิตอาสา เช่นเวลาน้ำท่วมก็โอ้ยเฮโลกันไปช่วยขนทีวงทีวีในบ้านของเขาพอน้ำลดทีวีไม่เอามาคืน เจ้าของบ้านก็หาทีวีไม่เจอไม่รู้ใครช่วยขน สงสัยมันขนไปเข้าบ้านมันเองนะคะ จิบกาแฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ การเป็นจิตอาสาก็ต้องจิตสะอาดจริงๆนะคะ ไม่ใช่จิตอาสาประเภทที่ว่าอยากให้รู้ว่าอุ้ยข้าพเจ้าเป็นจิตอาสาข้าพเจ้าบำเพ็ญความดีไม่ใช่นะคะ จิตอาสาเกิดจากจิตใจที่อ่อนโยนเมตตาปราณีต่อเพื่อนมนุษย์เมตตาปราณีต่อสัตว์ต่างๆนะคะนั่นเขาเรียกว่าจิตอาสาที่บริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นยองใหญ่เกิดจากจิตใจใสเหมือนน้ำค้างในชั้นดาวดึงส์นะคะ ก็คิดในวันนี้ก็พูดประมาณนี้นะคะ กี่นาทีแล้วเนาะประมาณ 9 นาที 10 นาทีนะคะ เรามาฟังดนตรีเพราะๆกันที่ผ่อนคลายจิตใจนะคะ พบกับเจ้าของคลิปอีกครั้งในวันที่เจ้าของคลิปรู้สึกสบายอกสบายใจทำคลิปออกมาแล้ว ผู้เจ้าของคลิปเปิดเองฟังเองก็สบายใจ คิดว่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเปิดฟังแล้วก็สบายใจ ขอบคุณทุกท่านที่มาเปิดพบเปิดเจอนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขมีกำลังใจมากๆในทุกๆวัน อย่าไปสนใจพวกอิจฉาตาร้อนนะคะ เพราะเรียกว่าพวกตาแตกนะคะ พวกตาแตก พวกอิจฉาตาร้อน พวกไฟนรกอยู่ในหัวใจของมัน เลิกสนใจพวกนั้น เราดูแลตัวเองทำตัวเองให้มีความสุขที่สุด อย่าไปสนใจพวกจิตต่ำนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ <laughs>